สวัสดีครับ มาอัปเดตข่าว Nohn United ของพวกเรากันต่อดีกว่านะฮะ ก็เดี๋ยวศึกแดงเดือดใกล้เข้ามาแล้วนะฮะ วันอาทิตย์นี้ 24 ตุลาคม 4 ทุ่มครึ่งนะครับผม แมนยูไนเต็ดจะเปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะ เป็นการเจอกันในทุกรายการนัดที่ 208 แล้วนะ โอ้โห เป็นประวัติศาสตร์อันยาวนานมากของ 2 ทีมนี้นะฮะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับ Press Conference โอเลกุนนาร์โซชาออกมาอัปเดตความพร้อมของนักเตะแมนยูไนเต็ดของพวกเรานะฮะ ก็มีอย่างน้อย 2-3 คนฮะที่ต้องลุ้นว่าจะลงสนามได้หรือเปล่านะฮะสองคนนั้นที่แน่ๆเลยก็คือเจ้ามาคัสแรชฟอร์ดและก็ทางเฟร็ดนะฮะที่ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกมาในครึ่งหลังที่เจอกับทางอตาลันตานั่นเองนะฮะก็มีข่าวว่าเหมือนมีอาการบาดเจ็บที่ต้นขาเนี่ยนะฮะทั้งคู่เลยนะครับผมก็ต้องบอกว่าแหมถ้าขาด2คนนี้ไปณชั่วโมงนี้นะก็น่าเสียดายนะแรชฟอร์ดเนี่ยหลังจากที่หายจากการบาดเจ็บมา2เกมเนี่ยยิงได้ทั้ง2นัดเลยส่วนเฟร็ดนัดล่าสุดก็โอ้โห โชว์ผลงานได้ก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดเกมนะฮะแล้วก็การเติมขึ้นไปเล่นในเกมรุกนะครับผมก็ถ้าหายไปก็คงน่าจะเสียดายมิใช่น้อยนะฮะส่วนคนอื่นๆอย่างลาเฟลวารานก็ยังไม่หายจากการบาดเจ็บนะแต่ว่าเราเห็นในคลิปการซ้อมของแมนยูไนเต็ดแล้วล่ะว่าวารานกำลังเรียกความฟิตนะแต่ว่ายังไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมส่วนอองโตนี่มาซิยาตอนนี้ก็ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วหลังจากที่หายหน้าหายตาไปเลยหลังจากเกมทีมชาติจบลงนะฮะดังนั้นตัวผู้เล่นที่แมนยูไนเต็ดน่าจะพร้อมส่งลงสนามผู้รักษาประตูก็คงจะหนีไปไม่พ้นเดเกอาที่ปีนี้โอ้โหฟอร์มดีซะเหลือเกินนะปากกหลัง4ตัวก็คงเป็นเหมือนเดิมครับซ้ายชอขวาวานวิซาก้าเซนเตอร์ก็จะเป็นแม็กควายจับคู่กับทางลินเดเลิฟ มาที่คู่กลางเนี่ยถ้าเฟร็ดลงได้ก็ดีครับคงจะได้จับคู่กับแม็กทอมเหมือนเดิมนะแต่ว่าถ้าลงไม่ได้ฮะก็อาจจะเป็นเนมยามาติชมาจับกับทางแม็กทอมครับเพื่อเน้นเกมรับที่ชัวร์ๆไว้ก่อนแต่ถ้าแมนยูไม่กลัว คิดว่านักเตะแดนกลางวิ่งไล่บี้กับแดนกลางของลิเวอร์พูลได้ก็อาจจะเอาแม็กทอมลงแล้วก็เอาพอลป็อกบาเนี่ยลงคู่เลยแล้วก็หน้าต่ำก็จะเป็นบรูโน่เฟร์นันเดสครับหน้าซ้ายถ้าแรชฟอร์ดลงได้ก็น่าจะเป็นตัวจริงแต่ถ้าลงไม่ได้ก็น่าจะเป็นทางเจดอนซานโชครับที่จะมาเล่นในตำแหน่งนี้แทนแล้วก็หน้าขวาก็จะใช้เมสันกรีนวูดลงสนามนะฮะเพราะว่าโซชาชอบกรีนวูดแล้วก็กรีนวูดก็มักจะทำผลงานโดยเฉพาะการทำประตูเนี่ยได้ค่อนข้างถี่พอสมควรส่วนหน้าเป้าก็จะเป็นทางคริสเตียโนโรนัลโดแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะตัวสำรองอย่างพวกคาวานี่เจสซี่ลินการ์ดดอนนี่ฟันเดเบก มาซิยาวเนี่ยก็จะเป็นคนที่คอย backup อยู่ที่มานั่งสำรองนะฮะ ก็ต้องบอกว่ามาเจอกับลิเวอร์พูลชั่วโมงนี้นะฮะคือผมก็เข้าใจแฟนผีหลายๆคนว่าตอนนี้ก็มีกำลังใจขึ้นมานิดนึงหลังช่วงในกลางสัปดาห์เนี่ยเราพลิกสถานการณ์เอาชนะอตาลันตาได้คือมันไม่ใช่ว่าแค่ชนะแล้วมันโอเคไงแต่ว่ารูปแบบการเล่นโดยเฉพาะในครึ่งหลังเนี่ยเราเห็นได้ชัดว่าแมนยูไนเต็ดมีการส่งบอลการจ่ายบอลที่รวดเร็วแม่นยำมากขึ้นการเข้าทำที่หลากหลายมันดูให้แฟนแมนยูอย่างพวกเรามีความหวังนะแต่ก็ อาจจะยังต้องมองภาพรวมนะ เพราะว่าโดยรวมเนี่ยเรายังไม่คงเส้นคงวามากพอเมื่อเทียบกับทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลที่ผลงานในฤดูกาลนี้โอ้โหต้องบอกว่าโหดร้ายทารุณสำหรับคู่แข่งซะเหลือเกินนะฮะก็ ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลช่วงนี้ฟอร์มดีจริงๆแล้ว ต้องบอกว่าใครเจอลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าไม่สู้ลิเวอร์พูลนะคือปล่อยให้ลิเวอร์พูลครองบอล pressing ใส่นะมีสิทธิ์โดนยิงไม่ต่ำกว่า2ลูกด้วยซ้ำนะฮะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ ความมั่นใจของหงแดงเนี่ยเยอะมากๆโดยเฉพาะกองหน้าอย่างโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับผมโอ้โหยิงได้แทบทุกทีมยิงเกือบทุกนัดนะ มาเน่ก็ยังคงเหมือนเดิมโชต้าฟิมิโน่ใครลงก็ยิงได้นะเป็นนักเตะที่ Nohn United ต้องจับตามองห้ามปล่อยให้มีเวลาเล่นบอลแม้แต่เพียงวินาทีเดียวนะครับโซชายังบอกไว้เลยว่าเนี่ยถ้าปล่อยให้ลิเวอร์พูล มีช่องว่างในการเข้าทำนะลิเวอร์พูลทำทันทีนะครับผมดังนั้นแมนยูต้องพยายามจับตายให้ได้นะฮะแดนกลางของลิเวอร์พูลก็บู๊แหลกอยู่แล้วอ่ะเฮนโดเจมิลเนอร์นาบิเกต้ามีตัวรับอย่างฟาบินโญ่อีกโอ้โหถือบอกเลยว่าฟาบินโญ่เนี่ยเจอแมนยูทีไรแม่งดักบอลได้ทุกทีกองหลังก็ค่อนข้างเหนียวอยู่แล้วนะมาติฟฟานไดแอนดูโรเบอร์สันแล้วก็มีเทรนท์ที่เป็นจอมบุกด้วยนะฮะก็ต้องบอกว่าแมนยูไนเต็ดเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ย ในเฉพาะ3ปีหลังเนี่ยบอกเลยว่าถ้าตามสถิติเนี่ยโซชาก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้นะถ้าดูในเฉพาะศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเสมอ2แล้วก็แพ้ไป1ฮะโดยเฉพาะปลายฤดูกาลที่แล้วแพ้แบบหมดรูปเลยนะฮะดังนั้นแมนยูไนเต็ดเจอกับลิเวอร์พูล1คือใจสู้ไม่พอต้องวิ่งสู้คือแบบต้องถวายกายสู้เต็มที่ทั้ง90นาทีรวมถึงทดเวลาบาดเจ็บเลยแล้วก็การจู่โจมใส่ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องเน้นความรวดเร็วและแม่นยำครับเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าก็จะกินลิเวอร์พูลยากเหมือนกันนะฮะก็คงต้องเป็นกำลังใจให้แมนยูไนเต็ดนะถ้าสมมติชนะได้ช่องว่างก็จะเหลือแค่1คะแนนระหว่างแมนยูกับหงส์นะแต่ถ้าเสมอก็4เหมือนเดิมแต่ถ้าแพ้ขึ้นมาคาบ้านเนี่ย1คือโดนทิ้ง7แต้ม2โซชาก็จะกลับเข้าสู่วังวนการโดนกดดันเช่นเคยนะครับ